สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ก็ พบเจอกับริทอีกแล้วนะฮะพูดเลยว่าช่วงนี้ถี่มากจริง นะฮะเจอกันแทบจะทุกวันนะฮะ นะฮะก็ถือว่าดีนะครับ อะไรนะฮะ รอ รู้ตัวอยู่ครับ พูดเลยว่า ฮะ ล้อเล่น ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่ายังไงหน้าตานี่มันก็ฟ้องอยู่แล้วว่าริทหน้าตาดีมากจริงๆนะฮะ แม่คุณนะ เนี่ยก็แบบว่า เครื่องเพิ่งลงเลยเมื่อกี้นะครับเพิ่งลงเครื่องจากขอนแก่นมาเลยเมื่อเช้าสอบด้วยนะครับ เหนื่อยไหมหรอ ไม่เหนื่อยหรอกตอนแรกก็จะเหนื่อยอยู่แต่พอรู้ว่าต้องมาเจอแฟนก็หายเหนื่อยเบย ลงเครื่องมาเพื่อมางานวันนี้โดยเฉพาะพูดเลยนะครับเสร็จปุ๊บก็ต้องขึ้นเครื่องกลับนะครับขอนแก่นไปอีกเย็นวันนี้เบยนะครับวันนี้แล้วก็ วันนี้เราจะมาพบกันในงาน ใครบอกนี่ว่ามีชื่อติดไว้ข้างหลัง มหกรรมกระทรวงพลังงานปี 2556 ครับ ส่วนคอนเซ็ปต์งานนั้น ใช่นะครับริทจำไม่ได้ครับ แม่ตอนก่อนขึ้นมาน้องเอากระดาษขึ้นไปไหมไม่เป็นไรพี่เชื่อสมองริทเรียนหมอมาริทจำได้ จำได้ก็พูดแล้วเนี่ย น่าจะแปลว่าน่าจะชื่องานว่า ยิ่งมีพลังงานยิ่งมีความสุข ใช่ไหม อ้าว เดี๋ยวรีบเดินไปถามข้างเวทีก่อน เกือบถูกแล้วครับมีพลังงานมีความสุข นะครับ ชื่อสโลแกนของเราวันนี้นะครับวันนี้ก็จัดโดยกระทรวงพลังงานนะจ๊ะในข้างในนู้นได้ไปเดินกันหรือยัง เดินแล้วได้ความรู้ไหมครับ เนาะนะครับก็เป็นนิทรรศการต่างๆนะครับเกี่ยวกับการใช้พลังงานนะครับอยากให้ทุกคนรู้จักวิธีการใช้พลังงานเนาะถ้าเกิดพลังงานเรายิ่งเหลือเยอะนะครับความสุขเราก็ยิ่งเยอะนะฮะเขาบอกมาอย่างนี้นะฮะ นั่นแหละ อ่ะนะครับในส่วนของ ริทก็มีอีกหนึ่งเพลงมาฝากกันนะฮะก็วันนี้ขอโทษนะวันนี้เบิ้ลเบอร์มากไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวตกเครื่องนะเข้าใจกันนะ แต่ว่าสนุกเต็มที่นะถึงแม้เวลาเราจะไม่มากนะแต่เราก็แบบว่าเอามันนะ มันกับทุกเพลงนะอ่ะเพลงต่อไปก็ อยากร้องให้ทุกคนฟังนะครับก็เป็นเพลง เดิมๆของริทนะครับร้องรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ยังอยากให้ทุกคนร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะฮะกับเพลงนี้ How to ครับ เขาบอกว่าคนหน้าตาดีจะร้องเพลงนี้ดังๆเดี๋ยวมารอดูกัน ให้ดอกไม้ให้ไปเธอไม่เคยได้หวัง จะพูดทุกคำเลือกสรรให้เธอรู้สึกดี โทรถามว่าเหนื่อยไหมเธอชอบอะไรหามาให้ทันที ทำเรื่องที่เขาว่าผู้หญิงจะมีใจ หนังสือทุกเล่มที่ดูอ่านแล้วจนตามกันไปก็ยังเหมือนเก่า ปรึกษาคนที่ว่ารู้กี่คนก็ดูไม่มีความหมายไม่เคยได้ใจ ของเธอจะต้องทำยังไงให้เธอมารักชอบเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้เธอไปจนมีใจแล้วก็ยังโดนเมินอย่างนี้หาทางออกไม่เจอเห็นใจเธอนะรบกวนเธอแล้วแนะนำวิธี ที่ยากเท่าไรฉันยินดีทำให้เธอ ไม่สบายว่าคิดถึงเธอไม่รู้เท่าไร ตกใจได้แค่ทำไมถึงยังแค่ใหญ่เธอ นี่ฉันหลับตรงไหนทำไมถึงทำไม่ช่วยอะไรเลย หรือฉันมีค่าไม่มากพอที่ซึ้งใจ หนังสือทุกเล่มที่ดูอ่านแล้ กันตามกันไปก็ยังอย่างเก่า ปรึกษากันที่ว่ารู้กี่คนก็ดูไม่มีความหมายได้แต่แค่ใจเหมือนเคยจะต้องทำยังไงให้เธอมารักถามเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้เธอไปฉันมีใจแล้วก็ยังโดนเมินอย่างนี้หาทางออกไม่เจอเห็นใจเธอนะรบกวนเธอมาแนะนำวิธีที่ยากเท่าไรฉันยินดีทำให้เธอ ตอนแรกไหนบอกจะร้องดังๆไง ฮุกสุดท้ายใครร้องไม่สุดเสียงแสดงว่าคนนั้นขี้เหร่มาก ไป จะต้องทำยังไงให้เธอไม่รักถามเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้เธอไปฉันมีใจแล้วก็ยังโดนเมินอย่างนี้ หาทางออกไม่เจอเห็นใจเธอนะรบกวนเธอมาแนะนำวิธีที่ยากเท่าไรฉันยินดีทำให้เธอ ให้ยากเท่าไรก็เต็มใจทำเพื่อเธอ ขอบคุณครับ แหม่มาสคอตที่นี่เขาน่ารักจริงๆ แต่ที่มีข้อสงสัยนะ พี่ร้อนไหมอ่ะ ไม่ เพราะว่าใช้ใจแสดงถูกไหมฮะ เยี่ยมอ่ะจับมือฮะ อะไรฮะ พี่พึ่งพี่พึ่งอุ้ย ฮะ อะไรครับ สวัสดีครับพี่พึ่ง โทษนะฮะเป็นพึ่งตัวผู้หรือตัวเมียฮะ อ๋อเป็นแบบนี้ อ่ะหิ่งห้อยเหรอ ใช่ดูไงก็หิ่งห้อยชัดๆนะฮะ ขอโทษด้วยนะครับที่เข้าใจอะไรผิดไปเราดื่มน้ำนิดนึงนะ อะไรนะ หน้าม้าแตก โอเคยัง ลำบากจริงกับทรงผมนี้ เนี่ย พูดเลยว่าเห็นหน้าตัวเองก็ตกใจ คนในหน้าตาดีมาก หิ่งห้อยเห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยนะเอาไม่ ใจร้ายจุง เพลงต่อไป